แต่อาจได้หลายอย่างนะคะทุกคน หลายอย่างไปตลาดมากันนุ้ยน้อยนะคะ ทุกคนค่ะได้หลายอย่างอยู่นะคะ อืมสวัสดีค่ะก่อนค่ะ นุ้ยน้อยค่ะนุ้ยน้อยได้ลูกชิ้นมาบ่ลูก ได้กี่ไม้คะสองไม้
เออเออ
เออ ได้สองไม้เอาใส่จาน ใส่จานเอาผักใส่ดีๆลูกเอาใส่ผักใส่ดีๆ อืมเพิ่นได้ลูกชิ้นมาทุกคนค่ะ สาวเดือนก็ได้หลายอย่างนะ มืดพี่น้องขอเปิดไฟจักหน่อย นี่นะคะ หลายอย่างอะไรอีก มะม่วงซุกนะคะ ทุกคนได้ผัก ผักกั้นจองกับผักบุ้งนะคะ ทุกคนค่ะ อ่า ที่ขาดไม่ได้คือใบแมงลักหรือผักนางตู่ของเรานะ ทุกคนอย่างงามเลย
ว้าวทุกคนน่ากินมากเลยค่ะทุกคน
ไหนไหนเอามาโชว์หน่อย
ทุกคนน่ากินมาก
อ่า น่ากินมากเลยค่ะ <laughs> ไป
ทุกคนกดไลค์ให้หน่อยนะ
อุ้ยผัก
ทุกคนดู ดูน้อยมาก
นมจีนนะคะ ได้นมจีน
จีนค่ะทุกคน
ได้ขนมจีนเล็กมานะคะ อันนี้ก็เข้ามาเข้าไว้ไว้ทันหนึ่งทุกคนค่ะข้าวเหนียว
แม่รีโมทนะ รีโมทอยู่นี่
อันนี้ก็ได้พักอ่า พักกัน พี่น้อง นะนะลืมแล้วลืมแล้ว เอาละสมองมาทำงานแล้วทุกคนค่ะ นะ คิดนี่แหละสมองมาทำงานเขาเอิ้น อันนี้พักอย่างนี้นุ้ย มากอย่างนี้ นุ้ยมากอย่างนี้ นุ้ยมากอย่าง มาละ <laughs> มาละขี้นกนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็ได้ปลาแห้งมา ปลาคิโกะมาทุกคนค่ะ อ่า นะคะ อย่างบาททีนี้ก็มาพี่น้องที่มาอบปลาแห้งก่อน เราจะไม่ทอดนะคะปลาแห้งเราจะเอาไปอบในไมโครเวฟนะคะ ทุกคน เพราะสาวเดือนเคยอบอยู่นะคะ ทุกคนแซ่บคือเก่าสุกคือเก่านะคะ เอาเสียงลงเอาเสียงลงลูกไม่ถ่ายคลิปอยู่ อ่านำเสนอผักไปได้หลายอย่างแล้วนะคะ ทุกคนสาวเดือนก็สิอบปลาแห้งก่อนเด้อ สิข้างหม้อลวกผักกันจอง ได้ผักกันจอง ผักกันจองแบบบ้านๆเอา กับผักบุ้ง ผักบุ้งอ่อนๆนะทุกคนค่ะสาวเดือนจะลวกกินกับ ปลาแห้งนะคะ ข้าวสาวเดือนเบิ่งก่อนสิหนึ่งได้หรือยังนะคะ เอาเสียงลงนะนุ้ยนุ้ยเอาเสียงลงอีก อืม ยังทุกคน ยังทุกคน ยังหนึ่งบ่ได้ข้าวเหนียวเฮายังแข็งอยู่ แต่เฮ็ดกับข้าวไว้ก่อน ทำกับข้าวไว้ก่อน เอาปลาแห้งเข้าไปอบเอาเสียงลงอีกลูกมันมีเสียงขึ้นมาอีกแล้ว มีเสียงขึ้นมาอีกแล้วเด้อ เอาเสียงลงเลย สาวเดือนจะอบจากสองโตนะเพื่อลูกเพื่อเต้า สองโตกับพ่อละพี่น้อง นะ เอาแบบให้โมเอาแบบอบแล้วก็กินให้เบิดนะทุกคน ถ้าเอาไปอบหลายโตเลยกินบ่เบิดก็เสียดายนะทุกคน เราต้องอบกินร้อนๆนะคะ เอาแบบนั้นเลย สองนาทีครึ่ง สองนาทีครึ่ง เก็บถุงไว้กับไส้น้ำเนี่ยทุกคนค่ะ ถุงอ่ะกันอ่าถุงหิวหิวเฮา อันนี้บ่เอาไปกิน ลูกเอ้ย อันนี้สิมาต้มน้ำอ่าต้มน้ำลวกผักนะทุกคน เอาเสียงลงเอาเสียงลงจ้าไม่ถ่ายคลิปอยู่ รู้เรื่องบ่ เอาเสียงลงเลย ถ่ายคลิปอยู่ได้ยินไหม ให้เอาพี่น้องให้เอาดื้อ ผักบุ้งกับสิตัดออกอีกเนี่ยมันยาว ขายาวโพดพี่น้อง ตัดออกอีกจักน้อยนะคะ เราจะเอายอดมันอ่อนๆนี่นะคะทุกคน ลงไปไว้ก่อนเลยน้ำเดือดพอดี นะคะเดี๋ยวเราค่อยเอาฝาปิดหม้อปิดนะคะทุกคนนะ อันนี้ผักกันจองสาวเดือนเบิ่งแล้ว อ่อนดีนะคะทุกคน อ่อนดีอยู่ดอกพี่น้องขาเพิ่นก็ได้ ผักกันจองเขาได้เป็นดอก กินไม่ได้เอาออกไปนะคะ เอาฝาปิดหม้อก่อนนะพี่น้องนะ นี่นะคะทุกคน เอาผักใส่หม้อแล้วก็ ปิดฝาไว้นะคะ นี่นะคะ รอเสาเดือนนั้นอบไปแห้ง ทุกคนรอเบิ่งเด้อไปแห้งเฮา อบแล้ว อ่าเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วทุกคน ปลาแห้งเราเสร็จแล้ว มาเตรียมใส่จานเลยนะคะ อุ้ย ยอด นี่ คนคะ หอมหอมเหลืองๆเลย นะ นี่สุกแล้วนะคะ ทุกคนเหลืองแบบกรอบไปเลยนะคะ ทุกคนคะ กรอบช่ำๆ พอดีกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ทุกคนปลาคิโกะปลาแห้งเฮา เอาเรียบร้อยแล้วสาวเดือนก็ จะรอพักก่อนนะคะ ทุกคนนะรอพักก่อน พักนั่งตู้เฮาก็สิล้างอ่า กินก็นมจีนนะคะ ทุกคนค่ะนะมีนมจีนมาแล้วพักมะระด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวสาวเดือนล้างใส่ถาดก่อนเนาะ พอดีจะ ล้างใส่ถาดไว้นะคะ ทุกคนพักเฮา ใส่แบบนี้เลย มะระขี้นกเราจะกินดิบไปเลยนะคะ ทุกคน ซื้อมาบ่หลายนะคะ ทุกคนผักมะระขี้นกเขาซื้อมาสี่ลูกก็พอแล้วนะคะ ว่าเขาไปตลาดบ่อยอยู่นะคะ ทุกคนผักเขามีอย่างแน่นะคะ มีผักขะแยงลวกผักกันจองนะคะ ทุกคนผักกระแยงลวกผักกันจองแล้วก็ลวกผักบุ้งนะคะ คนค่ะผักขะแยง เขาสิจัดใส่ในถาดให้มันเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเวลากินง่ายนะ เวลาเรากินก็จะง่ายหน่อยนะคะ อืม ตัดพี่น้องจ้ะ ขออนุญาตวางปลาอุ้ยกรอบดีขนาดปลา ตัดผัก อีตู้เลยนั่งตู้ ตัดผักนั่งผักนั่งตู้เตรียมไว้เพื่อกินกับขนมจีนนะคะ ทุกคนค่ะน้ำขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ ทุกคนนะ วันนี้มาเบิ่งลวกผักทุกคนค่ะนะ มาดูลวกผักเราก่อนนะคะ ทุกคน เป็นจังไดเนาะอุ้ย สวยงามอลังช่าง สวยงามแบบอลังช่างนะคะ ทุกคนนะเขียวแบบ เดือดได้ที่แล้วนะ นานเรียบร้อยเลยนะ ได้ที่แล้ว ยาวเลยเด้อพี่น้องนะหนึ่งสองสาม จวด จวดมาเลยนะคะ ผักเฮา จวด ไม่มีอะไรยากเลยผักเรานะคะ ลวกแป๊บเดียวนะทุกคนค่ะ ผักอย่างงาม อ่อนๆ เอาสวยงามอลังช่างกินกับอัน กินกับน้ำนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ อ่ะวันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็เป็นคลิปจัดอาหารการกินนะคะ ทุกคนในครัวของเฮาก็ได้เนาะ นะนี่นะคะปลาหงปลาแห้ง เรียบร้อยแล้วรอ รอข้าวเหนียวนะคะ ทุกคนนะ ยังยังหนึ่งบ่ได้ทุกคนยังหนึ่งบ่ได้ อืมกำลังสีในแล้วล่ะทุกคนอดอดเอาสักหน่อยนะทุกคนอดเอา บอกเจ้าของพี่ละทุกคนค่ะ สาวเดือนก็บอกเจ้าของพี่ละอดเอา <laughs> อดเอาอดเอา กระสั้นก็ไปกินนมจีนรอนะคน นมจีนซาวน้ำปลาร้ารอเลย เพราะว่าพร้อมแล้วพักเขาก็พร้อมแล้ว แต่ว่าข้าวนี่ต้องกินทีหลังนะ คนค่ะ น่าจะเป็นทรงนั้นเด้อพี่น้องสาวเดือน จวดก่อนนะคะ ทุกคนจวดก่อนเข้าเอาบ่เป็นยังนะคะ กินยังก่อนหลังก็คือเก่านะคะ ทุกคน อ่าวันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆรับชมคลิปนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ